สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูซูชิบอลอร่อยทำง่ายทำกินก็ได้ทำขายก็ปังวัตถุดิบที่จะขาดไปไม่ได้สำหรับเมนูนี้คือมายองเนสมายไทป์ตราคิวพีถ้าใครได้ชิมมายองเนสตัวนี้รับรองเลยว่าต้องติดใจแน่นอน
วัด ถ้า
เพราะรสชาติอร่อยกลมกล่อมทานง่ายถูกปาก มาเริ่มต้นทำซูชิบอลกันเลยมายองเนสมายไทป์ตราคิวพีเทลงชามผสมสูตรอยู่ในแคปชั่นนะคิวพีมายองเนสยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยและญี่ปุ่นไม่มีผงชูรสและได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลด้วยล่ะ
นำ คิว เขา
ถัดมานำข้าวญี่ปุ่นที่ยังร้อนๆอยู่มาใส่น้ำปรุงซูชิลงไป
คน
คนน้ำปรุงซูชิกับข้าวญี่ปุ่นให้เข้ากัน ถ้าไม่มีข้าวญี่ปุ่นใช้ข้าวหอมมะลิของไทยก็ได้ข้าวใส่ลงไปในชามมายองเนสตามด้วยข้าวโพดต้มสุก
ถ้า นำ
สาหร่ายแผ่นตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ปูอัดงาขาวคั่วเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันถ้วยหรือชามใบเล็กๆ
และ คลุก นำ
มาปูแรปพลาสติกลงไป วางท็อปปิ้งที่ต้องการไว้ด้านล่างสุดโปะข้าวที่เตรียมไว้ลงไปด้านบน รวบปลายแรปพลาสติกเข้าหากัน แล้วก็หมุนให้แน่น ตัวท็อปปิ้งสามารถปรับเปลี่ยนได้เองตามชอบ ข้าวซูชิ1สูตรจะสามารถทำซูชิบอลได้ทั้งหมด 10 ลูก ถ้าไม่อยากใช้แรปพลาสติก ให้นำมือไปจุ่มน้ำให้เปียกหมาดๆจากนั้นก็มาปั้นข้าว วางท็อปปิ้งได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูซูชิบอลอยากทำเมนูอร่อยๆแบบนี้สามารถหาซื้อ
ใคร
QP มายองเนสได้แล้วที่แมคโครเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ซุป
และช่องทางออนไลน์ที่แอปส้มและแอปฟ้านะคะ QP มายองเนสมีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อยจากมายองเนสมายไทป์แล้วทาง
นอก
QP ยังมีมายองเนสอีก 3 แบบให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นมายองเนสสูตรไม่มีน้ำตาลความอร่อยระดับมืออาชีพมายองเนสศรีราชาจี๊ดจ๊าดกับความอร่อยที่ลงตัวและมายองเนสสูตรญี่ปุ่นอร่อยเข้มข้นสไตล์ต้นตำรับเราสามารถเพิ่มความอร่อยไปอีกขั้นด้วยการบีบมายองเนสด้านบนก่อนกินจะบีบแบบบางก็บีบจากฝาปกติได้เลย
มา มา และ เรา ถ้า
ถ้าจะบีบแบบหนาก็ให้หมุนฝาออกแล้วค่อยบีบแบบนี้นะคะ ยิ่งบีบก็ยิ่งอร่อยฟินเวอร์ นี่ป้าแอบโปะไข่กุ้งเพิ่มไปที่ด้านบน น่ากินไหมล่ะ ยังไงตอนนี้ป้าหนึ่งขอตัวไปอร่อยกับซูชิบอลกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย